แล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกพี่น้องประชาชน คนไทยประเทศอีกเรื่องหนึ่งก็คือ แผนสำรอง การทำงานของเราเนี่ยเรามีขั้นตอนอยู่หลายแผน แผน A แผน B แผน C แผน D แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ คุณแม่ของน้องแตงโมเนี่ย จะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุด ทุกแผน โดยที่พวกผมเนี่ย เป็นผู้เสี่ยง นะครับเป็นผู้เสี่ยง รับผิดชอบ ในการกระทำ แทนคุณแม่ทุกขั้นตอน นะครับ คุณแม่ไม่ได้เสี่ยงอะไรหรอกครับ และคุณแม่ก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณแม่จะโดนฟ้อง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาไม่ฟ้องคุณแม่หรอกครับเขาฟ้องผมเป็นเป้าหมายอยู่แล้ว สำหรับคนบนเรือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยผมรับผิดชอบ นะ ดังนั้นเนี่ย ผมฟ้องก่อน